สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม แม่ มันออกไปแล้วนะฮะมาถามข่าวข่าวกันนะใครโชคดีบ้าง เอ่ออัปเดตช้านะวันนี้เอาวันที่สอง วันนี้ก็ มาถามข่าวข่าวกันนะใครโชคดีบ้าง แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองล่างห้าศูนย์นะฮะ หลัง เขมร ศึกเขมรนะตุยกันซะเยอะ ห้าศูนย์ก็เลยมาแรงนะ อ่ะ มาดูตัวเลขกันดีกว่าตัวไหนบ้างครับผม เดี๋ยวปรับหน้ากล้องสักหน่อยนะ เห็นกันหรือเปล่านะนี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองล่างห้าศูนย์นะเลขหน้าห้าสองห้า เลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งสี่สองเลขหลังแปดเก้าหนึ่งเลขหลังครั้งที่สองห้าหนึ่งสองนะ ก็มีหลายคนนะ ชอบเลขหนึ่งสอง ในเดือนสิงหาบอกเอาหนึ่งสองนะใครแทงลอตเตอรี่ก็คงจะได้กันนะ อ่ะ เรามาดูเลขวิ่งงวดนี้เลยนะมาอะไรบ้างนะครับผม เลขวิ่งงวดที่แล้วมาตัวไหน หกเจ็ดสองสามนะ ติดที่สองนะ นี่เป็นเลขวิ่งนะเลขติด แปดเก้าสี่ห้าติดที่สี่ หกเจ็ดสองสามติดที่สองอ้าว ตำแหน่งสี่กับสองตำแหน่งเดียวกันนะมา มาดูงวดนี้นะ เราจะมาวิ่งกันติดนะ ติดวิ่งที่ ตัวไหนนะ สองสามสี่ห้านะ ติดกันที่สี่ห้ามาตัวหนึ่งแล้วนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอ่า สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะ เลขติดนะมาแรง สองห้าแปด สามหกเก้า อ่าขอเป็นเลขวิ่งที่ ตัวแรงมาห้ากับศูนย์ก็แล้วกันนะงวดต่อไปนะ ห้ากับศูนย์แรงนะมาตัวใดตัวหนึ่ง เลขวิ่งนะ สี่ห้าศูนย์หนึ่งมาตัวเอาตัวไหน ห้ากับศูนย์มาตัวนะ อ่างวดที่แล้วช่องปู่เยี่ยมพารวยสูตรที่มันเข้าก็คือ สูตรนี้นะ สูตรเจ็ดสิบสองล้านปูเนานะเข้าตรงๆที่ ห้าสองนะ มุมนี้เลยนะ เลขที่หกเจ็ดสองสาม เรามาดูนะ สาม หกนี่หกนี่สาม สอง นี่สอง นี่หก นี่เจ็ด นี่หก นี่สอง กี่ตัวฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดชุดนะเข้ามาที่ห้าสองตรงนี้นะ อ่าเรามาดูงวดนี้ จะเข้าตัวไหนนะจะเขียนให้ชมหน่อย ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ เห็นไหมเห็นไหม สูตรเจ็ดสิบสองล้านปูเนานะแปดห้าสอง อ่ายกห้ากับสองมานะ บวกด้วยสิบหก ห้าแล้วก็เป็นหกเลยนะหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สองบวกหกเป็นแปด นี่นี่เป็นแปดใส่ตรงนี้เลย แปดบวกหกเป็นสิบสี่สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหก ได้หก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปดแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็น ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เอาสี่อีกตัวหนึ่งนะ หกบวกสี่เป็นสิบหกบวกศูนย์ได้ หก อ่าเรามาดูว่าตัววิ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่ง จะมาตรงตัวหรือไม่นะ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสอง หกแปด เจ็ดสี่ แปดศูนย์ห้ามาตัวหนึ่งแล้วนะ แปดศูนย์เก้าหกเอาเจ็ดสี่นะ นี่เจ็ดสี่ ศูนย์สอง หนึ่งแปด สองสี่ สามศูนย์ สี่หก นี่สี่ตัวนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวเจ็ดชุดเหมือนเดิมนะ จะมาตัวไหน อ่ะจะให้สองตัวนะ งวดต่อไป ให้แค่สองตัว ให้ระวังแปดศูนย์นะ แปดศูนย์กับสามศูนย์นะ ตัวนี้นะครับแปดศูนย์นะอ่าตัวเด่นมาแล้ว กับสามศูนย์ เด่นประจำงวดนะ เด่นแปดศูนย์แล้วก็ สามศูนย์ จะมัดคอกันเลยนะ สามแปดศูนย์ แปดสามศูนย์นะฮะ อ่าสองตัวสองชุดนะ นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันได้นะ แปดศูนย์กับสามศูนย์ มาบ่อยนะนี่เห็นไหมเข้าห้าสอง เจ็ดชุดเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าสอง ศูนย์สองถ้ามาได้นะ อ่ะก็มีเท่านี้นะหมดเวลาพอดีนะครับผม อำลาพาจากนะครับผม งวดนี้ก็เด่นให้ก็ เด่นที่แปดศูนย์กับสามศูนย์ สามแปดศูนย์ แปดสามศูนย์นะ งวดวันที่สิบหกสคนะ สองห้าหกแปด อ้าวเรามารอผลกันนะ จะมาตามนัดหรือไม่ สามแปดศูนย์กับแปดสามศูนย์ หมดเวลาแค่นี้อำลาพระจากครับผม โชคดีมีสุขทุกท่านนะ